เรามากระจายน้ำเหลืองนะคะใน สี่จุดที่สำคัญของร่างกายเพื่อให้ น้ำเหลืองได้ทำงานได้ดีแล้วก็ ภูมิต้านทานของเราก็จะดีขึ้น สี่จุด ซึ่งเป็นตำแหน่งน้ำเหลืองสำคัญ น้ำเหลืองก็จะมีการหมุนเวียน ถ้าเราทำได้เราอาจจะ หายใจไป พร้อมๆกัน หายใจเข้า กลั้นใจ หายใจเข้า พร้อมกับ กระจายต่อมน้ำเหลือง หนึ่งรอบก็ น่าจะสามสิบครั้ง เราก็กำและแบไปด้วย